นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธ พิสิทธิ์อัฏฐการโร นะโมพุทธายะ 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 พุทธังอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธ พิสิทธิ์อัฏฐการโร นะโมพุทธายะ